มาแล้วมาแล้วสวีดัสสวัสดีพบกับผมอีกครั้งหมีแบลลี่กับช่อง Playhard Smartwork สมาชิก PSN Plus ได้มีเฮกันแน่นอน สำหรับใครที่เคยกดรับเกม Final Fantasy 7 ฉบับ Remake ไปเมื่อต้นปีประมาณเดือนมีนา ที่รับเกมนี้ไปที่เรียบร้อยแล้ว พอเราจะอัปเกรดให้เป็นเวอร์ชัน Playstation 5 เราก็ต้องมีค่าใช้จ่าย สำหรับการอัปเกรดในครั้งก่อนนั้นนะครับ เขาก็ต้องให้เฉพาะคนที่เคยซื้อแผ่น หรือว่าซื้อดิจิตอลดาวน์โหลดเท่านั้นถึงจะอัปเกรดได้ฟรี แต่มาครั้งนี้เราอัปเกรดได้ฟรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สบายละ ได้ลองเล่นเวอร์ชั่น PS5 แล้ว แต่มีข้อแม้ว่าเราก็ต้องมีเครื่องก่อนนะ ต้องขอยินดีกับคนที่ได้เครื่องแล้วกัน ส่วนคนยังไม่มีเครื่องรอไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าการอัปเกรดครั้งนี้ จะปล่อยให้ยาวนานแค่ไหน หลังจากที่ผมได้ลองอัปเกรดไปแล้วนะครับ เกมก็จะมีอยู่ด้วยกันให้เลือก 2 โหมด ที่จะเป็นโหมดการแสดงผล แบบกราฟิก เราก็จะได้ ความละเอียดไปที่ 4K แต่ frame rate เราจะ drop อยู่ที่ 30 frame per sec ส่วนอีกแบบหนึ่งถ้าเราเลือกการแสดงผลเป็นแบบ Performance ตรงนี้เราจะได้ frame rate อยู่ที่ 60 frame per sec แต่ความละเอียดก็จะ drop ลงมานิดหน่อย ซึ่งผมไม่มั่นใจว่า ความละเอียดที่ได้นั้นมันคือ 1440p หรือเปล่า แต่น่าจะประมาณนี้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ชื่นชอบแบบไหน ทำไมต้องให้เลือกด้วยเนาะ ไม่เป็น 4K 60 เฟรมไปเลย ก็อย่างว่าละครับ อาจจะเป็นเกมที่เพิ่งพัฒนา มาเพื่อให้รองรับ PlayStation 4 ไปในตัว แต่ในอนาคตก็คงจะได้เจอ 4K 60 เฟรมไปเรื่อยๆในเกมอื่นๆ ทีนี้ก็ลองไปกดกันดูนะครับ กดรีบกดรับ ส่วนการกดรับนั้นทำไม่ยากครับ แต่ทำให้สับสนอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการกดรับเพื่ออัปเกรด ฟรีนั้นทำอย่างไร ทีนี้เรามาดูวิธีการกดรับเกมนะครับในการอัปเกรดฟรี ให้ไปที่ Playstation Store แล้วก็เริ่มการค้นหาสำหรับหาเกมนี้ ถ้ามันขึ้นมาเลยก็คงไม่มีปัญหา นี่ผมกดรับไปเรียบร้อย ในตอนที่กดรับเมื่อต้นปีผมรับทั้งสองภาษา เสร็จแล้วเราก็ลองเปลี่ยน การค้นหาดู พิมพ์ก็ว่า Final ก็ได้ พิมพ์ไปสักพักหนึ่งมันขึ้น สำหรับตัวแรกนั้นจะเป็นตัวที่มีค่าใช้จ่าย เรามาตัวที่2กันดีกว่า กดเข้าไป อ้าว ดาวน์โหลดตรงไหน อ่ะ อย่าตกใจครับ กดเปลี่ยน มันก็เหมือนกันนะแต่ปุ่มดาวน์โหลดดันขึ้นเลย อ่ะ เพียงเท่านี้ก็ดาวน์โหลดได้เลย ซึ่งก็เลือกทั้งหมดเลยแล้วกันครับ งกเอามาให้หมดก่อน เสร็จแล้วก็กดติดตั้งได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Final Fantasy 7 ฉบับรีเมค มาเล่นกับเครื่อง Playstation 5 เรียบร้อย ก็อย่าลืมเหลือพื้นที่ในการติดตั้ง ตกอยู่ประมาณเกือบ80 กิกไง ส่วนวิธีดาวน์โหลดผมก็จะหยุดตัวหลักก่อน เอาตัวรองก่อน แค่เมกเดียวเป็น DLC เพิ่มเติมส่วนเสริม เสร็จแล้วก็ค่อยเริ่มดาวน์โหลดตัวหลักต่อไป ก็ใช้พื้นที่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็เคลียร์พื้นที่ สำหรับการอัปเกรดตัวนี้ผมไม่ได้ติดตั้งตัวเก่าไว้ ผมลบไปเลย ติดตั้งเปล่าๆเลยไม่จำเป็นต้องลงตัวก่อน แล้วถึงจะอัปเกรด ลงใหม่เลย ดาวน์โหลดใหม่ การดาวน์โหลดก็ใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งของผมก็เกือบ 5 ชั่วโมง ทีนี้เรามาดู ตัวอย่างนะครับที่ผมปรับการแสดงผลไปอยู่ในโหมดของกราฟิกโหมดกัน
Get down here, Merc.
Halt! Who goes there?
You're up.
You're coming with us. Nice and easy.
Don't think so. Not bad.
Who in the hell? Hands where I can see them!
Have fun.
Freeze! Move and we shoot!
Go ahead. Enough of this.
He a soldier operator?
Sorry. Nothing to it.
Drop the weapon!
You got this.
Yeah, what he said. You're coming with us!
Can't get surrounded. So long.
What in the...
Was never in doubt.